มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วเราจะวิ่งผ่าน ทีมงานขุดลอกสระโบราณอีกแล้วครับนี่ เราก็ทำงานบริเวณนี้แหละ วิ่งผ่านอีกแล้ว ทีมงานขุดลอกสระโบราณหนองคนา เอา เอารถปิกอัพมา เนาะ เกือบแล้วเกือบแล้ว เอา <laughs> นี่ครับจะวิ่งผ่าน ทีมงานขุดลอกสระโบราณครับนี่ ไปข้างหน้านี่แหละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง YouTube หรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ นี่ ผ่านอีกแล้ว นุก ก็มีแต่ เจ้าฟูโซ่หัวปลาดุก 270 <laughs> ครับหรั่งเกรดเดอร์ก็จะวิ่งผ่านอย่างนี้แหละ บ่อยมาก เพราะว่าหรั่งเกรดเดอร์ทำงานแถวๆนี้แหละ ขุดลอกสระโบราณหนองคนา ดูเขาใส่ เยอะเหมือนกันนะนี่โอ้โยกโยกโยก รอคันนี้รอ งานยาวๆเลยครับ งานยาวๆเลย วิ่งผ่านอีกแล้ว โอ้ดินเป็นภูเขาเลย อย่าเอามาเกินเขตเด้อนี่ <laughs> ผมจะทำถนนลาดยางเส้นนี้แหละ เดี๋ยวได้ตักออกนะ เดี๋ยวได้ตักออกนะเขาว่า <laughs> มีขู่ด้วย หนูเห็นไหมครับหนู ดูงานของเขา คันนี้ทำไมได้จอด Super XM คันนี้ Super XM ครับนี่200 SK น่าจะ YN 12หลงตาเหลี่ยม โอ้เหลือเยอะอยู่นี่ หน้างานเขานี่เหลือเยอะอยู่ นี่ทางขึ้นบ่อครับนี่ น่าจะเป็นมักเอก เอ้ยไม่ใช่มักเอกครับนี่ มักเทน YN 15ครับโอ้หนู YN 15 ดูการขึ้นบ่อของเขา มาแล้วมาแล้วเจ้าหัวปลาดุก เบรกมาเต็มที่ โอ้ไฮเทคก็มีครับ ฝุ่นตลบอบอวน เบรกเต็มที่30 องศา กับเจ้าหัวปลาดุก270 แรงม้า ใส่ดินเยอะอยู่ครับ ไปแล้วไปแล้ว เอาไปหน้างานเราต่อครับ <laughs> ได้วิ่งผ่านแบบนี้ บ่อยๆก็ได้ อัปเดตสระโบราณให้ FC ได้ดู ไปหน้างานเราดีกว่า มาถึงหน้างานเราแล้วครับนี่ งานถนนดินครับนี่ งานถนนดิน เข้า ไร่นา <laughs> ทำงานปรับเกรด ดินก็ยังเปียกอยู่ครับนี่ แต่ก็พอทำได้ ไม่ถือว่ากับเละ งานเข้าแล้วครับ งานเข้า <laughs> รถวิ่งอยู่ครับนี่ รถวิ่งอยู่เราไปปรับเกรดถนนดินอยู่ข้างในนู่นแหละ ในป่าทุ่งนาแหละ ดีงานเข้า ดูหรั่งเกรดเดอร์จะขอโทษนะครับนี่ เห็นขา ดูหรั่งเกรดเดอร์จะเหยียบเบรกนะครับนี่ เบรกไม่ติด <laughs> ดูลมไม่ขึ้นเลยนี่ เปลี่ยนปั๊มลมใหม่แล้วนะทำไมลมไม่ขึ้น ดูนี่อ้าววิ่งกลับสำนักงานอีก วิ่งกลับสำนักงานก่อนครับก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ